ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณ สมเด็จพระอาจารย์โต พรหมรังสีด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระ สมเด็จ บางขุนพรหม ที่ เป็นกุใหม่ สำหรับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พุทธไสยาสน์หรือว่า เป็นพิมพ์พระนอน ซึ่ง จากที่ได้ศึกษามา เขาบอกว่าพิมพ์นี้เป็นพระที่มีน้อย และหายากกว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อื่นๆและ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่ มีความสมบูรณ์ นั้นยิ่งหายากมาก สำหรับ พระ สมเด็จบางขุนพรหม กุใหม่ พิมพ์ไสยาสน์นั้นก็จะมีหลายขนาด แล้วก็ มี หลายพิมพ์ด้วยกัน นะ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้องค์แรกนะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม นะ ผืนผ้า หันพระพักตร์ไปทางด้านขวา นะ แล้วก็ จะมีคราบกุ เกาะอยู่เบาบาง ด้านหลังก็จะมี ตรา สัญลักษณ์ของวัดใหม่อมตะรสนะปั๊มอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าได้ออกมาจากวัด สำหรับองค์กลางนี้นะ ก็ เป็น อีกพิมพ์หนึ่ง แต่ว่าหัน พระพักตร์ไปทางด้านซ้าย แล้วก็เป็นลักษณะพิมพ์ ที่ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะเป็นตามรูปขององค์พระนะ ด้านหลัง ไม่ได้มีตายางปั๊มไว้ แต่ว่ามีคราบกุที่มีลักษณะสีน้ำตาลไหม้ นะ ที่ แสดงให้เห็นถึง พระที่ออกมาจากกุเดียวกัน และความแก่งของเนื้อ ความเก่าของเนื้อ ความที่เป็นธรรมชาติ ของ เนื้อที่ ผ่านกาลเวลามา ก็ถือว่า ประมวลว่าน่าจะออกมาจากกุเดียวกัน สำหรับองค์นี้ก็เป็นอีก พิมพ์หนึ่งนะที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็หันพระพักตร์ไปทางด้านซ้าย นะมีคราบกุสีน้ำตาลไหม้ เหมือนกัน แล้วก็ มีความแก่งด้านหลัง ก็จะมีตาวัดนะที่ปั๊มเอาไว้ นะเป็นตาวัดของวัดใหม่อมตะรส หรือ ที่ออกมาจาก กุบางขุนพรหมเป็นพระกุใหม่ ที่ แสดงให้เห็นถึง ความเก่าตามธรรมชาติแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงพุทธศิลป์ ที่มีอยู่หลายรูปแบบ ที่พระเดชพระคุณ ท่านได้ทิ้ง สมบัติอันล้ำค่าอันเป็นพุทธศิลป์ เอาไว้ให้พวกเราทั้งหลาย ส่วน ปริศนาธรรม ที่ท่านได้แสดง เอาไว้นี้ หมายถึงว่าการเสด็จดับขันธปรินิพพาน ให้เราทั้งหลาย เมื่อมีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ควรที่ จะปฏิบัติไปให้สุดความสามารถทุกคืนวันอย่าได้เกียจค้าน เพราะสักวันหนึ่ง เราก็ถึงแก่ความตาย ในที่สุดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความตายไปได้ แต่สำหรับการตายของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าดับขันธปรินิพพาน ก็คือสิ้นกิเลสและสิ้น ขันธ์ห้าไปด้วยกัน แต่สำหรับปุถุชนคนธรรมดานั้น ก็ถือว่าเป็นการตาย จาก ขันธ์ห้าแต่จิตยังไม่ดับ ดังนั้นก็ต้องอาศัยเสบียงบุญที่ ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญขึ้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อไปรับเสวยผลของบุญ นำมาซึ่งความสุขสบาย ในสัมปรายภพสืบต่อไปด้วยประการฉะนี้แล